の俺がじゅうねんバズーカを間違って撃ったらしい。
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Hitman Reborn กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูกันนะครับสำหรับตู้ Gacha ของเบียคุรันนะครับ rate up ก็มาดูกันนะครับว่ามันจะมีความควรที่จะสุ่มหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ ก็ไปดูกันเลย ก็นะครับสำหรับตัวละครของเบียคุรันเนี่ยนะครับ ก็เป็นตัวละครที่หลายๆคนนะคิดว่ามันจะสุ่มแล้วก็ออกเกลือนะ แต่ว่าสำหรับผมนะที่ได้มาตั้งแต่ครั้งแรกตอนนั้นแล้วนะ ก็รู้สึกว่า มัน rate drop ไม่ได้ยากมากนะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่คนนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไง แต่ว่าสำหรับตู้ Gacha ของเบียคุรันนะ อีกอย่างที่หลายคนไม่สุ่มกันนะครับ ก็น่าจะเป็นเพราะว่านะครับ ตัวของเจ้าเบียคุรันเนี่ยมันจะมานะ แล้วอีกไม่นานนะ ตัวละครอย่างเจ้าโรคุโดมุคุโร่นะครับ ก็น่าจะเข้าตู้ Gacha แล้วนะครับ ดังนั้นนะ หลายๆคนก็เลยคิดว่าแบบอยากรอมุคุโร่แทนดีกว่านะครับ ซึ่งผมคิดว่านะความจริงอะ่ะมันมีวิธีอื่นนะ เพราะว่านี่แหละครับ ก็ตู้ Gacha ของเบียคุรันนะ ตัวของเบียคุรันเนี่ย มันเป็นตัวละครที่ผมคิดว่า
力を見せたな。
มันไปได้ทุกโหมดนะครับ ข้อหนึ่ง
波乗り中にねん
ข้อสองก็คือ
A 組
เป็นตัวละครที่
沢田綱吉。
น่าจะดีที่สุดในเกมแล้วแหละสำหรับตอนนี้นะ แล้วก็ น่าจะพอๆกับมุคุโร่ภาคอนาคตนะ ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับว่าตัวอวยของใครหลายๆคนนะครับ ดังนั้นนะผมคิดว่านะเบียคุรันก็เป็นตัวละครที่เราควรจะใส่ให้สุดนะครับ นอกจากนี้นะครับตัวของเบียคุรันเนี่ยยังมี trick เล็กๆน้อยๆนะ เช่นไอ้ skill สองเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถ ยิงแรงขึ้นได้นะ ถ้าเราลอยอยู่อะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็น trick เล็กๆนะครับของตัวละครอย่างเบียคุรันนะ ซึ่งก็จะทำให้เราเล่นได้สนุกมากขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเรามาดูตรงโบนัส Gacha ของเบียคุรันนะครับ ก็นี่เลยนะครับ อย่างแรกรางวัลพิเศษนะครับ เราสามารถเลือก เอส เอส อาร์ ตัวไหนก็ได้นะ เช่นถ้าสมมุติผมปั้นฮิบาริอยู่นะ ถ้าสมมุติผมปั้นฮิบาริอยู่เนี่ย แล้วผมได้กล่องนี้มานะ ผมจะเลือกฮิบาริก็ได้ไม่เลือกเบียคุรันก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ กล่องข้างล่างเนี่ย ก็นี่นะครับ เราสามารถเลือกอาวุธกล่องได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นมังกรขาวนะครับ เครื่องกำเนิดเอกภพก็เลือกได้นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะ ที่เราสามารถเอาเครื่องกำเนิดเอกภพได้เนี่ย แล้วก็นะครับจะมีเศษนะครับ สิงโตนภานัสึนะครับ ที่จะให้มา สิบห้ากล่องนะครับ สิบห้า เศษ ซึ่งก็คือรวมเป็นหนึ่งกล่องได้นะสำหรับ เอส เอส อาร์ นะ ส่วนระดับ เอส อาร์ นะครับ นี่ก็จะให้มาเป็น สาม เศษนะครับ ก็คือทำให้เราจะได้มา สาม กล่องเลยนะ ต่อ ทั้งถ้าเราสุ่มครบนะครับ สองร้อยแปดสิบ ครั้งนะ อย่างเงี้ยถ้าเราจะปั้นแบบจิงโจ้กากังริวนะครับ หรือว่า ตัวของระดับ เอส เอส อาร์ นะ ที่กล่องเป็นระดับ เอส อาร์ เช่นแบบแมววายุของโกคุเดระนะครับ ทากมายาของเกนกิชินะครับ หรือว่าเม่นเมคานะของฮิบาริอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถทำได้นะ ซึ่งก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ก็ไปดูกันต่อนะ เดี๋ยวผมจะเอาไปลงในโหมดสำรวจนะครับ ผมก็บริจาค Family นิดนึงแล้วกันนะ เพราะว่าจะได้ได้มาสำหรับการรีวิวนะ เขาปั้นหมดพอดีนะครับ ตอนนี้ ก็นี่นะครับ เข้าไปที่โหมดสำรวจนะ ผมก็จะเอาโหมดนี้แล้วกันนะครับ เอาด่านนี้เพราะว่ามันจะตีได้สี่ครั้งนะ ซึ่งก็จะทำให้เราได้รีวิวกันนานขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่นะครับของเบียคุรันนะ ตีธรรมดานะ ข้อดีหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือตีธรรมดาสามครั้งนะ ก็จะลอยขึ้นไปบนฟ้านะครับ ทำ damage ที่แรงมากขึ้นนะ ไปดูกันที่ skill หนึ่งนะครับ นี่ครับก็คือไถแล้วจังหวะที่เบียคุรันขึ้นไปอยู่บนฟ้านะครับ ก็จะสามารถเอ่อทำการยิงได้นะครับ ก็ skill สองนะครับ ปุ๊บยิงไปอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้เลยไม่มีอะไรมากนะสำหรับ skill สองนะครับ skill ที่สามนะครับ ก็คือการดึงเข้ามานะครับ ประมาณนี้เลย ก็สามารถดึงได้ทั้งกระจุกเลยนะครับ ความจริงแต่ผมไม่ได้ดึงนะ ก็ skill แล้วก็ไปที่ skill สองนะครับ แบบที่อยู่บนฟ้ากันบ้างนะครับ ก็นี่เลยปุ๊บนี่นะครับไถขึ้นไปก่อนนี่นะครับ ก็จะยิงลำแสงเลเซอร์นะครับ ลงมาแบบแรงมากๆนะ ต่อไปนะครับ อันสุดท้ายนะ ulti ผมจะให้อีกฝั่งเขาตีผมมาก่อนนะ เพื่อที่จะให้ผมอัพ ulti ได้นะครับ ให้มี ulti นะ นี่นะครับ ก็อาจจะไม่ทันนะ เดี๋ยวผมลองดูนะ นี่ครับเขาก็ยิงมานิดนึงแล้วนะ เอาละนะครับ ผมก็จะตีธรรมดาบ้างนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาละนะครับ ทุกคนไปดูกันที่ ulti ของเบียคุรันกันบ้างนะครับ ไถขึ้นไปฟึบ ulti ครับ ก็จะทำการเรียกมังกรขาวมานะครับ แล้วก็ทุ่มอุกกาบาตลงมาหนึ่งทีนะครับ ซึ่งก็ถือว่าแรงมากนะครับ โดยเฉพาะอุกกาบาตข้างหลังเนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวละครอย่างเจ้าเบียคุรันนะครับ ก็นะครับสำหรับตัวของเบียคุรันนะ จากที่เห็นกันไปเลยนะ น่าสุ่มมากนะครับ เป็นตัวละครที่มี trick มี combo อะไรเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังเป็นตัวละครที่สามารถใช้ combo กับตัวอื่นได้นะครับ เช่นให้ฮิบารินะครับ หรือว่าตัวอื่นๆนะทำการ stun ไว้ให้นะครับ แล้วก็ให้เบียคุรันลงมาใช้ ulti อะไรพวกนี้ก็จะดีมากๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
やれやれ。子供の俺がじゅうねんバズーカを間違って撃ったらしいですよ。